ถ้าวงไหนที่มีกระแสแรงมากเนี่ยห้าร้อยแผ่นเนี่ยมันจะแบบหมดตั้งแต่ตอนจอง
กลุ่มที่โหยหาความวินเทจอะหลังๆมันกลายเป็นเทรนด์
วางเข็มไปแล้วอะ
เออ
มันก็ มันเหมือนเหมือนพิธีกรรมมันเริ่มอะ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงมันกลับมาไหมมันกลับมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่ามันกลับมาที่เมืองนอกก่อนหมายความว่ากระแสของการเล่นตอนนั้นต้องต้องต้องบอกกันว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนเพราะว่าหลังจากที่ซีดีมันมันโดนสตรีมมิ่งจัดการซะจนมันไม่เหลืออะไรละคือยอดขายซีดีแทบจะตกลงมาแล้วคนก็อยู่กับสตรีมมิ่งอยู่มาระยะหนึ่งเลยล่ะจนพี่รู้สึกว่าคนเริ่มโหยหาอะไรที่มันจับต้องได้มากขึ้นนะฮะแต่ซีดีมันก็อาจจะเลยยุคกันไปแล้วดังนั้นเขาเลยกลับมาหาอะไรเก่าๆหรือว่าหรือว่าเม็ด เป็นที่มันเป็น material เก่าๆซึ่งเขารู้สึกว่ามันมันคุ้นเคยหรือมันเท่อะบางบางกระแสความเป็นเทรนด์ก็คือความเท่นั่นแหละการได้เล่นอะไรที่มันมันวินเทจขึ้นไปนิดหนึ่งกระแสทุกอย่างมันก็โลกมันก็เป็นอย่างนั้น เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เลยกลับมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วที่ที่ที่เมืองนอกเทรนด์ของแผ่นเสียงก็ขายดีขึ้นคราวนี้ทางเราเราก็รู้สึกว่ามันเริ่มต้นในการเราก็อยากทำแผ่นที่เราชอบแหละรู้สึกว่าเออถึงน่าจะถึงเวลาที่จะทำได้ดังนั้นเมื่อเราต้องการทำแผ่นที่เราชอบแล้วอย่างตอนนั้นพี่ทำพลาวทำสี่เต่าเธออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับยุคแรกของดนตรีเก้าสิบ
จะลองไขว่คว้า หา คำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง
เมื่อเรารู้สึกว่ามันมีแผ่นแล้วเราจะให้ คนอื่นเขาเสพกันยังไงก็เลยคิดว่า ก็คงจะต้องมีเครื่องเพื่อที่จะให้คนทั่วไปที่ไม่ได้หาซื้อเครื่องง่ายๆได้ซื้อเครื่องไปเล่นได้ด้วยก็คือ ก็เลยเริ่มที่จะเอา Crosley ซึ่งเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ราคาไม่แพงเนี่ยเข้ามาขายด้วยกันอยู่ในคอนโดอยากไปตั้งตรงนี้แหละใกล้ๆทีวีตั้งห้องรับแขกอะไรแล้วเปิดเล่นได้เลยอยาก ยกหิ้วไปเล่นที่นู่นที่นี่ได้เงี้ยไอ้เครื่องแบบกระเป๋าหิ้วก็เหมาะกับเขาซึ่งจริงถามว่าราคาตอนนี้สตาร์ทกันแบบว่า หกเจ็ดพัน บาทพี่ว่าก็ให้เสียงที่แบบว่าฟังได้สบายใจแล้วครับผม อย่างร้านพี่น่าจะเป็นร้านแรกๆที่ทำไวนิลเพลงไทยออกมาให้กับคนไทยฟังนะก็คือเราเคยขายกันที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็คือตอนตอนพราวเคยขายอย่างนั้นจนกระทั่งมันมา resale พราวนี่ผมขายหนึ่งปีเต็มกว่าจะหมดนะมันไม่ได้ออกมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วหมดนะฮะพอหมดปุ๊บตอนนี้ก็ขายกัน แปดเก้าพัน ละอะไรก็ว่าไปนั่นเป็นเรื่องของการ resale แล้วเราเรา control ไม่ได้ คราวนี้ถามว่าแผ่นเพลงไทยทุกวันนี้ราคามันที่แพงขึ้นส่วนหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่าเพลงไทยมันผลิตน้อย ต่อให้เป็นเบอร์ใหญ่แค่ไหนก็ตามอ่ะเขาก็มักผลิตทีละห้าร้อยหรือพันหนึ่งพันหนึ่งก็เหนื่อยละในการที่จะขายให้หมดคือกลุ่มบ้านเรายังไงก็ก็ยัง niche อยู่ดีเวลาเมืองนอกบอกว่าแผ่นทำน้อยครับเขาทำกัน ห้าพัน แผ่นอะไรเงี้ยนี่คือน้อยแล้วนะวงอินดี้ก็จะทำกัน สามพัน ห้าพัน นี่ก็น้อยแล้วบ้านเราทำห้าร้อย สามร้อยด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ย cost ทุกอย่างมันมันถูกเฉลี่ยให้กับชิ้นงานที่มันน้อยครับ จริงๆโดยเฉลี่ยที่ร้านเนี่ยจะเป็นกลุ่ม วัย คนทำงานเยอะ เท่าเท่าที่เรา contact กันเรื่อยๆเป็นวัยคนทำงานแล้วก็เด็กนักศึกษาก็เยอะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เยอะจริงๆกลุ่มที่ร้านอ่ะจะแบบว่า จะจะ mass มากเลยหลากหลายมากเลยฮะแล้วก็หลังๆมันมันคือการสื่อสารกับร้านเนี่ยมันก็มีลูกค้าประจำที่ยังยังชอบที่จะเดินเข้ามาหน้าร้านเพื่อที่จะ คุยเล่นเนี่ยรื้อรื้อแผ่นดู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 แต่สุดท้ายก็อ่ะให้แผ่นไปส่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีอย่างนั้น มันเด็กลงเรื่อยๆแหละครับหมายความว่าการเริ่มเริ่มต้นแผ่นเสียงเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อนของเมืองไทยอ่ะก็อาจจะเป็นกลุ่มที่โหยหาความวินเทจอ่ะซึ่งก็มักจะเป็นแบบโหยหาความทรงจำเก่าๆก็จะเป็นคนที่แบบมีอายุหน่อยใช่ไหมหลังๆมันกลายเป็นเทรนด์เพราะว่าวงใหม่ๆก็ออกเขาไม่ได้เขาไม่ค่อยได้ออกซีดีอะไรแล้วล่ะเขาก็ออกเป็นไวนิลเลยใช่ไหมครับอย่างที่พูดถึงเทมหรือพูดถึงแบบวงใหม่ๆอย่าง เทเล็กเทเล็กหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะก็จะขายดีนะฮะ
ศิลปินหลายๆคนเนี่ยออกมาปุ๊บมียอดจองแบบโซเอาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนจองเลยอย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างอย่าง Paradox เนี้ยนะครับก็ออกมาก็โซเอาเลยแล้วก็ ภูมิภูริสเนี้ย ก็ออกมาเป็นซิงเกิลก็โซเอาภายในช่วงเวลาแบบ ไม่นาน range อายุกว้างมากเลยครับตอนนี้เนี่ยอย่างลูกค้าที่อายุน้อยๆของพี่เนี่ยคือมสองซื้อเครื่องเองเก็บเงินซื้อเครื่องเองแล้วก็ ที่บ้านมา support บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ถือว่าอายุน้อยลงไปเรื่อยๆ คือพี่ว่าการฟังเพลงเนี่ยมันไม่มี range อายุมันขึ้นอยู่กับรสนิยมในการฟังเพลง บางทีไปเจอไปเจอคำว่า press แรกนะแล้วก็จะยอมจ่ายในราคาที่สูงซึ่งพี่มองว่ามันไม่จำเป็นจะต้องจ่ายราคาที่สูง
จริงๆแล้วน้องอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ press แรกนั่นน่ะมันแรกมากี่ครั้งนึกออกไหมคะมันคือมันคือ press ที่เขา ดั้งเดิมที่เขาก็ใช้กันมานั่นแหละแล้วไปปั๊มในปีไหน
อย่างสมมุติว่า อย่างสมมุติว่า Beatles อย่างเงี้ยออกมาปีหนึ่งเก้าหกสามประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เราก็เข้าใจว่าไอ้หนึ่งเก้าหกสามเนี่ยคือปีแรกที่ผลิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยใน
ต้องดูกัน
quality แล้วเนี่ยเขาบอกว่า press สองที่ผลิตหลังจากนั้นเนี่ยคุณภาพดีกว่าเราก็จะไปจำกันว่าต้องซื้อ press แรกนะหนึ่งเก้าหกสามมันมันมีมูลค่าในเรื่องของเป็นแบบของเก่าแต่ว่าจริงๆแล้วคุณภาพเสียงจริงๆเนี่ย
คนอาจจะไปคิด คนอาจจะไปคิดว่าได้คุณค่าทางจิตใจว่าโอ้โหนี่ฉันถือแบบ press แรก
อย่างแผ่นไทยอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องซื้อเพสแรกเนื่องจากการผลิตรอบสองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้เอา master เดิมไปทำเขาทำเอาเอาจากไฟล์ดิบที่เป็นอาจจะเป็นซีดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณภาพบางทีเนี่ยต้องดูว่า เขาเอาไฟล์ไหนผลิต
พี่โตกับไวนิล พี่พี่เล่นพี่เล่นไวนิลตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือแบบสิ่งที่เราเคยจับต้องมาตั้งแต่เด็กมันมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเอ้ยเราไม่ได้ขี่จักรยานมานานเอ้ยแล้วตอนนี้เรากลับมาเล่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่มันกลับมาค่ะเพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่จะได้รู้เอ้ยความเพราะของมิติของเสียงแผ่นเสียงมันต่างกันเยอะ
มันก็เป็นเสน่ห์อ่ะพี่ว่ามันเป็นเหมือน เหมือนพิธีชงชาที่เขาจะต้องมานั่งแต่งตัวสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าการฟังเพลงแบบเนี้ยมันก็ส่วนหนึ่งมันก็สร้างเสน่ห์ขึ้นมา
มันเป็นความสุนทรีทางอารมณ์ในการฟังเพลง
มันโบราณมันออกจะโบราณ มันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกจริงๆใจ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แผ่นเสียงอยู่ในบ้านเรามานานตั้งแต่เราเด็กแล้วก็ เรามาเริ่มสนใจจริงๆก็ตอนที่ตอนที่เขากลับมาเล่นแผ่นเสียงกันแหละ <laughs> แล้วก็เริ่มแบบเอ้ยเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเริ่มไปขโมยที่บ้านมาบ้างแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะกลับไปแบบฟังเพลงเก่าๆเราก็ซื้อเพลงแผ่นใหม่ๆด้วยกันเนาะตอนแบบรู้จักกันใหม่ๆก็
เออ อืม อืม มันจะมียุคที่ศิลปินต่างประเทศเริ่มมาประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยศิลปศิลปินต่างประเทศมาปุ๊บ
อืม
วงเมืองนอกบางวงเขาก็จะมีแผ่นมาขาย
อืม
ซึ่งบางแผ่นมันจะเป็นแผ่นซีดีด้วยแล้วก็แผ่นไวนิลด้วยเราก็รู้สึกว่าเออไหนๆเราก็ มีไอเดียว่าอยากเก็บแผ่นไวนิลแล้วเราศิลปินก็อยู่แล้วเราก็ซื้อแผ่นเราก็อาจจะมีโอกาสไปขอลายเซ็นได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเก็บพวกนั้นมา
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ
ตอนยังไม่มีแผ่นอ่ะ มันจะยากที่จะมี ใช่ไหมแต่พอมันเริ่มมีแผ่นที่หนึ่งปุ๊บอ่ะ แผ่นที่สองยังง่ายขึ้น
เรียกว่าถลำเข้าวงการแล้ว
เออ เพราะว่าอย่าอย่าเริ่มอะไรเงี้ยเออ
มันก็จะหนักขึ้นหนักขึ้น ไอ้นี่มันมีชีวิตเนาะมันฟังแล้วมันแบบ มีเสียงหายใจของมันอยู่อะมีความคลอกแคลกมีแบบ
อืม เออ
มันมีชีวิตอะแล้วก็ด้วยความที่หน้าหนึ่งมันมีแค่ไม่กี่เพลงเราก็ต้องแบบตั้งใจฟังมันจริงๆอะ
อืม ใช่ใช่ว่าเวลาเราเราวางแผนวางเข็มไปแล้วอะ
อ่า
มันก็ มันเหมือนเหมือนพิธีกรรมมันเริ่มอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะ search search แล้วเปิดทิ้งไว้เป็น
อืม
playlist
อืม
แล้วก็แล้วก็ให้มันเป็น ซาวด์แทร็กประกอบเราไปทั้งชั่วโมงได้เลยแต่ว่าแผ่นเนี้ยแผ่นหนึ่งอ่ะมันก็ต้องแบบอ่ะจะเลือก จะหาหยิบมาวางมาปัดฝุ่น
อืม
วางเข็มคือมันมีพิธีกรรมมันอยู่พอมันเริ่มพิธีกรรมมันก็ก็ต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราเราฟังอะไรเงี้ยแต่ หลายๆครั้งที่เปิดลืม <laughs> เหมือนกัน
<laughs> เข็มพังเนี่ย
ก็จะวนกอกแกกกอกแกกตอนหมดแผ่น
อืมจริงพิธีกรรมมันเริ่มตั้งแต่ตอนซื้อแล้วแหละเพราะว่าราคามันสูงกว่า <laughs> มันก็ต้องแบบเอาวงเอาวงที่เราชอบจริงๆก่อน
อืม บูชา <laughs>
<laughs> แล้วแบบซื้อกลับมาก็คือต้องเป็นวงที่เราแบบตั้งใจซื้อมันจริงๆอะไรเงี้ยพอเวลาเปิดอะความรู้สึกมันก็แบบ
อ่า ใช่ อืม อืม
มันฟินฟินต่างจากการที่แบบ search เอาแล้วก็ไปเปิดในสตรีมมิ่งอะไรเงี้ย
อืม นะความสนุกก็
การคุยอ่ะมันจะต้องมีเทคนิคการคุยแบบว่า push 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 อย่างเงี้ย
เอ่อ การแบบการเข้าไป อยู่กับแผ่นที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแล้วก็ หาไปเรื่อยๆแล้วก็หยิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ ครั้งแรกที่เห็นคนคุยเก่งๆอ่ะ ก็จะรู้สึกว่าโห เราถึงหาแผ่นไม่ได้ไงอะไรเงี้ยเพราะเขาใช้เวลาแบบ เหมือนตอนไปญี่ปุ่นอ่ะที่เจอ
พักเที่ยงก็จะมี
เออเหมือน salaryman เลยอ่ะ
salaryman มีคุณพี่ที่แบบมาแบบคุยอย่างเดียวเลยอ่ะ อืม
เร็วมากเร็วแบบ ว้าว
อืม
เออแล้วเราแบบ
ค่อยๆหยิบทีละแผ่น
เออ
<laughs> จะไปทันอะไรใครเขา
แล้วแบบ หมดสองชั่วโมงแล้วแบบเพิ่งผ่านไปล็อกเดียวเองอ่ะของเขาแบบ
อืม
อืมสนุกดีมันก็คือการแบบว่าหากลุ่มทรัพย์แหละ มันก็เรียกว่าดิกบิ๊กแผ่นใช่ไหมอืม
อืม ใช่ของเราจะไม่ค่อยได้สเปคว่าเราอยากได้แผ่นของใคร ในใจแล้วแบบ ไป search เพื่อไปหาคนนั้นอะไรเงี้ยแต่บางทีแบบความสนุกมันก็อยู่ตรงนั้นแหละตรงที่แบบ
อืม อืม
จะเจออะไรวะ
ไม่มีหวังที่มันจะเหมือนเก่าเหมือนวันที่เคยแอบอิง อย่าไปเสียน้ำตาให้บา
ไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกมันก็ไม่เหมือนกับเพลงที่เราฟังในวิทยุหรือว่าที่เปิดในคอมในมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความ ต่างอ่ะมันรู้สึกว่าอธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันมันมันดูมีมิติมากกว่าเพลงที่เราเคยฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเรื่องของเหมือนมีกรรมวิธีเหมือนมี process เข้ามานิดนึงแบบเวลาฟังแล้วมันจะแบบ
เออเออ
ดูแบบสแบบเหมือนแบบ slow life นิดนึงเออประมาณนั้นใช่ใช่มันมีวิธีในการฟังมันก็เลยแบบในเรื่องของเสียงอะเราไม่แน่ใจว่า
เออ slow life มันมีวิธีอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ออกเออ
<laughs> เออแต่แต่ในในความรู้สึกมันรู้สึกแบบมันรู้สึกอิ่มมันรู้สึกแบบมีเสน่ห์ในการฟังแบบครั้งแรกที่แบบเห็นแผ่นของตัวแบบไวนิลอย่างเงี้ยว่าอ๋อมันเป็น
อืม
feel แบบนี้นี่เองมันมีเสน่ห์แบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ฟังครั้งแรกเลยในวันนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
เสียงมันเสียงมันใสเสียงมันเออเสียงมันเพอมันฟังแล้วมันรู้สึกแบบเออเออฟินเดีย
อืมมันใส่ อืม
เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่
มันมันวิธีเลือกเพลงของเขาค่ะมันมันแปลกตรงที่เราต้องนับเอาว่าเพลงเราอะอยู่ตรงไหนเออซึ่งแบบมันหาไม่ได้ในแบบอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออถึงบอกว่ามันเป็นที่แบบเข้าเข้าใจแบบอะไรขับกระบวนการในการฟังแผ่นเสียงเนี่ยมันจะต้องแบบ
เออกระบวนการอืม เหมือนเราเรียนชงชาอะไรเงี้ยเออเราต้องแบบรู้
นับนี้มันจะ ค่อนข้าง มี มีเวลาชิลๆประมาณนึงอย่างในการแบบเออฉันจะฟังเพลงนี้ฉันจะต้องนับนะฉันต้องแบบพอก่อนฟังฉันต้องแบบเช็ดนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอืม
อืม อืม อืมอืมอืม ใช่
แต่มามาถึงขั้นทำฟังไวนิลเราก็เลยแบบเฮ้ย อย่าไปซีเรียสเลยอันนี้ส่วนตัวนะก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีถูกผิดอยู่แล้วอ่ะอืม บางทีเพลงฟังแล้วเราก็ happy แล้วก็พอแล้วอืมไม่ได้บางทีมีคอแคกมากๆก็เอ้ยเปลี่ยนแผ่น เพลงมันก็ให้คุณค่าในหลายระดับหลายเลเวลอยู่แล้ว อืมแต่ว่า สิ่งที่ได้เหมือนกันเลยก็คือความสุขในการฟัง ไม่ว่าจะดีไว้ไหนไม่ว่าจะแพงหรือว่าถูก ขึ้นอยู่กับบรรยากาศนั้นแล้วอยากฟังแล้วเราได้ฟัง มันก็จบแหละ happy ร้องตามนอนฟังอะไรเงี้ย